สวัสดีค่ะ เจอกันอีกเช่นเคยนะคะเอ่ออันนี้ช่องพี่ Pannee นะคะ วันนี้เมื่อสักครู่ก็เพิ่งจะได้อ่านเอ่อคือได้ดูรายการรายการหนึ่งที่พูดถึงเรื่องว่าเอ่อการเหยียดผิวของชาวเกาหลีใต้นะคะ ที่เหยียดผิวชาวคนเอเชียด้วยกันนะคะ โดยเฉพาะกับเราซึ่งเป็นคนไทย วันนี้จะมาพูดถึงมุมมองหรือประสบการณ์ของตัวเองที่ได้ผ่านมากับตัวเองนะคะ เรื่องนี้เกิดขึ้นตรงที่ว่า เออเราได้เดินทางไปประเทศเอ่อเกาหลีนะคะ ไปที่กรุงโซลเมื่อ ห้า ปีที่แล้วกับสมาคือกลุ่ม กลุ่มของคนฟินนะคะที่เดินทางไป การเดินทางไปครั้งนี้ไม่ใช่เป็นการเที่ยวอย่างเดียวเป็นการไปร่วมงานนะคะกับสมาคมสมาคมหนึ่งซึ่งเป็นสมาคมเกี่ยวกับอาหารและก็ไวน์นะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ย ปกติอย่างคนที่ทำอาชีพอย่างเราคือทำเกี่ยวกับอาหารแล้วก็เครื่องดื่มนะคะ มันก็เป็นเรื่องธรรมดาที่เราจะเป็นสมาชิกของสมาคมอาหารและว่าอาหารในสมาชิกสมาคมของหน่วยงานที่เราทำอยู่นั้นๆนะคะ เพื่อเป็นการเปิดทางกว้าง แล้วก็เป็นการสร้าง connection เพื่อสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับคนที่ คือ สมาคมเดียวกันที่อยู่ต่างประเทศนะคะ เพื่อเพื่อที่เมื่อไหร่ที่เรามีโอกาสได้ไปประเทศนั้นๆ ถ้ามีกิจกรรมมีอะไรเราได้ร่วมกิจกรรมด้วยกันนะคะทีนี้เนี่ยอย่างอย่างของเราเองนี่พูดถึงประสบการณ์ของตัวเองนะคะ พี่ก็เป็นสมาชิกอยู่ยกตัวอย่างเช่นเป็นเอ่อเป็น สมาชิกขององค์การเชนเดอร์ติเชอร์นะคะซึ่งเป็นสำนักงานอยู่ที่กรุงปารีสประเทศฝรั่งเศสนะคะ แล้วก็สมาชิกหนึ่งที่เราเป็นอยู่ก็คือ Brotherhood of the Knife of the Wine ซึ่งเป็นสำนักงานอยู่ที่ประเทศ อเมริกานะคะทีนี้พูดถึงสมาคมที่เราไปตอนนี้ก็คือเป็นสมาคมของ Brother Brotherhood of the Knife of the Wine ซึ่งเป็น เป็นสมาคมที่สามีที่ประเทศฟินแลนด์นี่สามีเป็นเป็นเป็น leader อยู่นะคะ คือเป็นผู้ที่นำเข้าคือเป็นผู้ที่เอ่อเอาคือเป็นเรียกอย่างหนึ่งก็คือเป็นสาขานะคะที่ที่อยู่ที่ประเทศฟินแลนด์ แล้วเสร็จแล้วไปบังเอิญว่าสามีนี่ไปรู้จักกับ <coughs> ขอโทษค่ะ ไปรู้จักกับ ผู้เชี่ยวชาญหรือ professional นะคะที่ที่ทำงานอยู่ที่ กรุงเฮลซิงกิ แล้วหลังจากนั้นเขาก็เขาบอกว่าเขามี connection อยู่ที่ประเทศ ที่เกาหลีใต้นะคะ แล้วเขาก็ติดต่อไปที่ คนที่เกาหลีใต้ที่เป็นกลุ่มเพื่อนที่เป็น ผู้เชี่ยวชาญด้วยกันนะคะ แล้วทางนั้นก็มีความประสงค์ที่จะจัดตั้งสมาคมขึ้น สามีก็เลยยอมรับที่จะคือรับที่จะเป็นเขาเรียกว่าอะไรอะเป็น เป็น leader หรือว่าเป็นเป็นพ่อทูนหัวให้นะคะ คือให้คำแนะนำว่าขั้นตอนมันจะต้องทำยังไงสมาชิกต้องสมัครยังไงอะไรต่อมีอะไร แล้วของคือของเราไม่เข้าใจเราไม่มั่นใจว่าของของประเทศของกรุงโซลนี่นะคะจะเป็นเพราะมันสามารถเป็นได้ทั้งผู้ที่เป็นผู้ที่เป็นทำอาชีพเกี่ยวกับด้านนี้ หรือผู้ที่อยากจะทำเป็นงานอดิเรกนะคะ คือสนใจเกี่ยวกับเรื่องอาหารเรื่องไวน์อะไรทำนองนี้ค่ะ แล้วก็ คราวนี้ตอนที่เราเดินทางไปมันก็เป็นงานที่แบบเขาเปิดตัวครั้งแรกนะคะที่บอกว่าเออเป็นเป็นการเออคือลักษณะเป็นเป็นองค์การที่เปิดขึ้นครั้งแรกและแฟนก็เลยเออเออสามีก็เลยเออเก็บรวบคือรวบรวมเพื่อนคนฟินด้วยกันใครใครที่สนใจที่จะจะเดินทางไปลักษณะว่าไปเออบ้านเราก็คงจะไปสนับสนุนนะคะไปร่วมงานกับเขาครั้งนี้ การเดินทางครั้งนี้ทุกคนก็จ่ายค่าค่าใช้จ่ายคือด้วยตัวเองนะคะ เพราะว่าเออคือมันเป็นคืองานอย่างนี้เนี่ยมันเป็นเหมือนกับลักษณะหนึ่งก็คือทุกคนต้องมีคือต้องรับผิดชอบค่าใช้จ่ายตัวเองแล้วไม่มีไม่มีองค์การไหนมาช่วยคือไม่ไม่ได้ความช่วยเหลือจากตรงไหนเลยพอเดินทางไปถึงนะคะเราก็มีมีวันหนึ่งที่สำคัญตรงนั้นก็คือเออ เออวันนั้นงานนี้ไฮไลท์ของมันอยู่ตรงตรงที่ว่าเรามีเออเขาเรียกว่ายังไงอ่ะเอ่อมีงาน gala dinner ที่เป็นงานที่บอกว่า รวบรวมกันทั้งหมดแล้วก็มีการแนะนำสมาชิกทั้งหมดในในงานนะคะว่าเป็นใครต่อมีใครมั่งต่อใครมั่งแล้วก็มีการจัดโต๊ะ gala dinner นะคะแล้วก็ เราก็ไปร่วมกันแล้วก็พอถึงคิวนะคะปกติ gala dinner เนี่ยผู้หญิงจะต้องสุภาพสตรีจะต้องใส่ชุดยาวนะคะชุด gala dinner ผู้ชายส่วนสุภาพบุรุษก็จะใส่ smoky คือใส่เป็นหัวกระต่ายนะคะแล้วก็ อะไรเป็นเป็นที่แบบเป็นพิธีรีตองแต่พอสรุปแล้วพอเราไปในงานผู้หญิงของ ชาว ก็มีแต่เราคือในในที่เดินกระบวนที่กระบวนที่เดินทางไปด้วยกันนี่มีผู้หญิงแค่สามคนมีมีพี่ Pannee เองแล้วก็มีเพื่อนผู้หญิงอีกสองคนนะคะแล้วหลังจากนั้นก็ส่วนมากจะเป็นผู้ชายทั้งหมด พอถึงเสร็จพอไปในงานเสร็จไอ้เราก็แต่งตัวเต็มที่ผู้ชายก็ใส่สโมกกี้แต่เราก็ใส่ใส่ตัวที่เป็นชุดยาวแต่ปรากฏว่าคน คนเกาหลีก็มาในชุดอะไรก็ไม่รู้ผู้หญิงก็มาในกางเกงนะคะแล้วก็คือไม่ได้ไม่ได้หรือว่าเขาไม่รู้ว่า gala dinner มันต้องทำตัวยังไงอันนี้เราเราไม่ว่ากันนะคะอันนี้อาจจะเป็นความเข้าใจของแต่ละคนไม่เหมือนกันพอมาถึงในงานเสร็จนะคะก็มีมีพิธีเอ่อเอ่อมอบเอ่อเขาเรียกอะไรอ่ะใบประกาศนียบัตรสำหรับคนที่เป็นสมาชิกนะคะวันนั้นสมาชิกก็เพิ่งยังไม่เยอะค่ะประมาณถ้าจำไม่ผิดก็ยี่สิบกว่าคนนะคะในห้องโถงใหญ่ของโรงแรมนะคะโรงแรมยังหรูเลยแหละ แล้วเขาก็จัดขึ้นดีมากแล้วก็พอถึงคิวที่สามีจะขึ้นไป สามีที่จะขึ้นไปกล่าวนะคะขอสวัสดีกล่าวแบบว่าขอแสดงความยินดีกับสมาชิกใหม่อะไรอะไรก็เขาก็แนะนำคนที่มาจากฟินแลนด์ว่าโอเคคือไม่มีประเทศอื่นนะคะไปไปสนับสนุนมาจากฟินแลนด์โดยโดยตรงเพราะทีนี้แฟนก็แนะนำคนโน้นคนนี้แล้วพอมาถึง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 ตัวพี่ Pannee เขาก็บอกว่า my beautiful wife Pannee อะไรทำนองนี้ใช่ไหมก็มีเสียงผู้ชายคนหนึ่งในโต๊ะเดียวกันนะคะของเรานี่โต๊ะใหญ่เลยมีทั้งหมดนี้สิบสองคนนะคะคือโต๊ะกลมเลยล่ะค่ะเพราะปกติเขาจะจัดให้คนฟินนั่งกับคือแต่ละโต๊ะจะจัดให้คนฟินนั่งสองคนกับอยู่ในกลุ่มเดียวกันกับพวกที่เป็นคน เกาหลีทั้งหมด พอแฟนบอกว่า my beautiful wife Pannee คือแนะนำมาถึงเราเสร็จใช่ไหมคะ ทุกคนก็ปรบมือ แต่มีผู้ชายคนนึงตะโกนขึ้นมาในโต๊ะเดียวกันนะคะ <laughs> your beautiful wife ลักษณะแบบว่า เออคือในความคิดเห็นของเขาก็คงจะบอกว่าไม่ได้สวยสักหน่อยนะคะ แล้วก็ลักษณะว่าเหยียดคือดูแล้วเราดูดูรู้เลยว่ากำลังบูลลี่เราอยู่ เสร็จแล้วผู้ชายคนฟินเพื่อนคนชายผู้ผู้ชายที่นั่งตรงข้ามเขาก็มองหน้า อะไรกัน คือแบบตะโกนขึ้นมาอย่างเสียงดังเลยนะแต่เพื่อนคนคนอื่นคนเอ่อ ที่เป็นคน เกาหลีก็ไม่มีใครแสดงความคิดเห็นอะไร คือไม่คือก็ก็ก็ไม่ได้พูดอะไร เพียงแต่หัวเราะอะไรทำนองนี้ แล้วก็วันนั้นก็มีความรู้สึกว่านอยไปสักระยะหนึ่งคือลักษณะว่าอะไรกันเอ่อถ้าฉันไม่สวยนะ ถ้าฉันไม่สวยฉันก็รู้ คือฉันไม่สวยฉันรู้ตัวฉันเอง ฉันไม่ใช่ Miss Universe ฉันไม่มีการตกแต่ง ทุกสิ่งทุกอย่างที่ฉันมีคือสิ่งที่ตั้งกับคือมีตั้งแต่แม่ฉันให้มาแค่สำหรับฉันแค่นี้ฉันพอใจแล้ว แต่ถ้าความสวยของคุณระดับความสวยของคุณที่พูดถึงคือ คือจะสำหรับคนเอ่อ คนเกาหลีแล้วเราก็คือสวยมาจากตกคือสวยมาจากการศัลยกรรม หรือว่าฉีดโน่นฉีดนี่ อันนั้นมันคือความคิดของคุณ แต่สำหรับฉันสามีฉันบอกว่าฉันสวยเพื่อเป็นการที่จะยกย่องฉันให้คนคือแบบ มันก็เป็นหน้าที่ของสามีที่จะยกย่องสาคือยกย่องภรรยาอยู่แล้ว อันนี้ในความรู้สึกของเราก็คือมีความรู้สึกว่าตอนนั้นเราก็เงียบไปสักระยะหนึ่งพอถึงพอถึงเวลา แล้วก็แบบโอเคพองานเสร็จเรามาเล่าคือวันนั้นก็คือคืนนั้นก็งานเลี้ยงก็กร่อยค่ะ คือมีความรู้สึกว่าฉันโดนเหยียดผิวโดยทั้งๆที่แบบฉันก็ไม่ได้รู้จักหน้าค่าตาพวกเธอ น่าจะให้เกียรติเราสักหน่อยนะคะ เพราะว่าเราไปถึงข้ามน้ำข้ามทะเลไปด้วยกับค่าค่าใช้จ่ายไม่ใช่ถูกเลยการไปการเดินทางจากยุโรปเพื่อที่จะไปงานของคุณนะคะ ที่จริงฉันไม่จำเป็นต้องไปซะด้วยซ้ำเพราะว่างานที่นี่ก็มีงานให้ให้ให้ไปเยอะแยะนะคะ เราไปยังไปปารีสไปอะไรเราก็ไปเป็นประจำอยู่แล้วเสร็จแล้ววันนั้นก็มีความรู้สึกว่าเออคนคนพวกนี้นี่ก็คิดได้แค่นี้นะ เอาความสวยมาเป็นหลักที่ตั้งสำหรับเราแล้วแล้วก็นะคะที่ที่ฟินแลนด์แล้วไม่มานั่งกันดูที่หน้าตา หน้าตายังไง มันก็คือหน้าตาอย่างนั้น มันอยู่ที่ว่าผลงานแล้วก็มันอยู่ที่ความคือ เขาเรียกว่ายังไงอะ นิสัยหรือสันดานของพวกเขาเองนะคะ เพราะฉะนั้นนี่ <coughs> ตัวนี้ก็มาเสริมสำหรับที่พูดที่คนไทยด้วยกันพูดถึงเรื่องว่าเราไปโดนเหยียดมา เราก็โดนมาเหมือนกันในความรู้สึกมันเป็นยังไงเรารู้เลยนะคะวันนี้วันหลังจากงานเสร็จก็มาเล่าให้สามีฟังว่าฉันโดนเหยียดโอ้คงไม่ใช่แล้วเขาคงเขาพูดภาษาอังกฤษไม่ได้แฟนก็ปลอบใจนะคะว่าคงไม่ใช่หรอกเขาพูดภาษาอังกฤษไม่ได้เขาก็คงแบบว่าโอเคนะเออเอออะไรต่อมีอะไรก็คือแบบเพื่อที่จะไม่ให้เราเสียใจแต่ในความรู้สึกของเราก็เสียใจคือเสียความรู้สึกค่ะอยากไปเที่ยวนะคะประเทศเกาหลีแต่ไม่อยากจะรู้จักกับคนเกาหลีเป็นการส่วนตัว เพราะว่ากับการเคลียร์เกลือกันแค่ครั้งเดียวมาเหยียดกันลักษณะนี้มันไม่ยุติธรรมเลย สวยหรือไม่สวยของคุณเอาอะไรมาวัดคะ เพราะว่าเราได้มาจากสิ่งที่เรามีคือแบบแค่นี้ก็พอใจแล้วค่ะ แม่ให้มาแค่นี้นะคะ ไม่ต้องไปศัลยกรรมไปทำอะไร แค่นี้เราก็พอใจแล้ว แต่ถ้าสวยความสวยของคุณเราสวยไม่พอ เวลาที่เราตอนที่เรานั่งอยู่ที่ในงานนะคะ ก็ ไปหันไปดูผู้หญิงที่ไม่ได้ไม่ไม่ได้ไม่ได้มีการศัลยกรรมมา ก็ไม่ได้แตกต่างไปอะไรมากกว่าเราเพียงแต่ผิวขาวขึ้นมากว่าเราหน่อยนึง อันนั้นหรือหรืออะไร ไม่เข้าใจ อันนี้ก็คือแค่เล่าประสบการณ์ให้ฟัง เพียงแต่ว่าก็น้อยนะคะ แล้วก็น้อยใจกับตัวนี้นะคะ เอาไว้แค่นี้ค่ะ อันนี้แค่ประสบการณ์นะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะสำหรับวันนี้เอาไว้แค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ